นี้
มันชื่ออะไร
แฟนคลับเอามาถวายบวชเณรนะ 5,000 อันนี้ถวายเณรกร 4,200
ไอ้คือตังเหรอ
แฟนคลับจากเชียงใหม่ อันนี้ของวัด
ตังใช่ไหม
งานบวชอันนั้นของกร 4,200
อันตัง
ใช่
อันนั้นแหละ
ตังเหมือนกันก็จะทำอะไร
บอกแม่ด้วยว่าพอจับไปได้บอกแม่ไม่รู้เรื่อง นั่งดีๆที่เนนห้อยขาด้วย
ไม่ได้
รู้แล้ว
แม่ไม่รู้เรื่อง
เนนห้อยขาถูกไหมนั่งดีๆ
ก็บอกสิว่าจะให้ทำอะไร
เจตนาอยากทำอะไรบอก
สามเณรนั่งห้อยขาขึ้นมานั่งดีๆก็คุยกับแม่โยมแม่ดีๆ
เขาไม่ได้จับตังเขาให้คิดว่าจะทำอะไร
นะตัวตรงๆดีนั่งดีๆ
มันอยาก ทำหนังสือ
หนังสืออะไรอ่ะ
2,500 เลย 2,000,291 ไว้ เอาแค่นั้น
ทำหนังสือ
ทำหนังสือเยอะๆเลยใช่ไหมหมดนี่เลยเนาะ
งั้นถวายอาจารย์ก่อนไหมไว้มีโอกาสเดี๋ยวอาจารย์ทำหนังสือจะได้เอาเงินนี้ร่วม
แต่อาจารย์จับไม่ได้
เดี๋ยวเขียนไปภาวนาให้ โอ้โหเขียนเองเลย
แต่ก็จะเขียนมั่วๆ
โอ้มั่วๆให้ตัวเลขมันถูกเลย
แต่ก็จะเอา
อันเดียว
ให้สอง
มาเขียนตรงอาจารย์นี่มาเขียนตรงอาจารย์
เขียนใบ
เร็วๆ
ก็ให้สองไป
เขียนใบเดียว
ให้สองไป ไม่ได้ ให้แม่ก็เขียนจริงๆแต่ก็จะ
อุ้ย
โอเคค่ะ
เขียนแบบเล่นๆ
มานี่ก่อนมาตรงนี้
มาเร็ว เขียนเร็ว
นั่นเข้าไปหาตัวมัน
อ๋อหนึ่ง
อยากไป
เดี๋ยวอาจารย์เรียกอีก
ได้ ดีตรงนี้นั่ง มันก็รู้สึกไม่ชอบเลยคิดถึงเรื่องเดียว มันรู้ใกล้ๆเลย
มาเร็ว
ได้ยินได้ฟังได้
เร็วๆมาถวาย
ไม่ออนเขียนดี
อยากจะฟังเสียงแล้วเราจะได้ดูที่ติด
4,200
ก็นั่นจากอำเภอไปเอาหนังสือนะอ่านด้วยท่องด้วยอะไรเอาประโยชน์ที่เราจะได้รับ
เดี๋ยว 52,000
เผื่อท่านจะได้เรียกใช้เราแต่ถ้าไม่เรียกใช้เราก็ท่องหนังสืออะไรของเราไปอ่าน
1,900 อาจารย์ครับ
มีรอยยิ้มอ่ะ นะ แต่มันเหนื่อย
อาจารย์
จับไม่ได้
ซองเปล่า
มือ
แต่ก็เขียนมั่วๆอาจารย์ก็เขียนมั่วๆ
สองมือ อาจารย์ก็จะอ่านมั่ว
อุ้ย
แต่ก็เขียนไม่เป็นหมดเลย
ๆสองมือ
เดี๋ยวอาจารย์อ่านแล้วตัวเลขมั่วมันเยอะทำไงเนี่ย
เจากที่เลย
ข้อศอก
อันนี้ก็จะสื่อจดหมายนะอาจารย์
นะ
ไปให้คนอื่น
ดูแค่ตรงนี้ฮะ
ก็จะส่ง เพราะก็จะเสร็จเข้าไปในข้อมูลวัดและทุกคนจะได้ยิ้มยิ้ม
นี่
เพราะว่ามีหนังสือ
จะ
ไป
พนมมือพนมมือพนมมือ นี่เขามาร่วมงานบวชเณรใช่ไหมเมื่อคราวที่แล้ว นี่บวชเณรรวบรวมแล้วในโทรศัพท์ที่แม่ไปเอามาให้ด้วยทั้งหมดเลยพนมมือในบัญชีของกอที่เอามาให้นะ แฟนคลับมาได้199,000 บาทสาธุที่
โอ้สา
ตา
ธุ
อู้
นะให้
นะครับ
บอกให้แฟนคลับอนุโมทนาเองเธอให้เสร็จก่อนให้แฟนคลับอนุโมทนาด้วยบอกสิ
อาจารย์ ไง
เดี๋ยวเพิ่งขอเวลาว่างเอาเรื่องนี้ให้จบก่อน
อาจารย์ก็ทำให้ก็ทำแบบนี้ แต่ว่าให้เสียงเงียบ แม่ เขาจะร่วมงานวัด
อนุโมทนา
อนุโมทนาเองเถิด
สาธุ
พูดได้อย่างเนี่ย
จบ
พูดได้อย่างบอกให้ทำอย่างนี้
เสร็จแล้ว
แล้วอาจารย์พูดได้อย่าง พูดได้นะแล้วทำไงให้พูดเนี่ยเมื่อกี้อย่างนี้ห้ามพูดแล้วทำไงให้พูด มีเครื่องหมายไหม อันนี้พูดได้ใช่ไหมอย่างนี้สิ อันนี้พูดได้
ทำแบบนี้ล่ะ
รับพรรับพร
อันนี้ดีนะบอกแฟนคลับไปแล้วแล้วบอกแฟนคลับมีงวดหน้าอีกมีรอบสองอีกครับบอกนี้
มีรอบสองอีกครับ
วันที่ 26
หลายรอบ
มีหลายรอบ
วัน
มี
รอบสองวันที่26อาทิตย์ที่26นี้มีบวชอีกพูดไปสิให้เป็นเรื่องเป็นราว
แค่
อาทิตย์ที่26
วันที่ 26วันที่อาทิตย์
เป็นอาทิตย์ บวชในรอบสอง
บทเรียนรอบสองมีแค่5
กี่รูปคะ
รอบ ใช่ไหม
ทีละอย่างก่อนทีละอย่าง
กี่รูปคะ
ทีโลกบอกเยอะ
ไม่รู้อ่ะ
เขาบอกเยอะเลย
มีแต่เนน
บอกเยอะ
เยอะมากเป็นไปอันลืมนะ
ตอบเลยนะ
ลืมนับโอเคสาธุครับ
อาจารย์